อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮาย ทุกคนเราอมเพิ่งกลับมาจากสวน และก็มีอะไรมาฝากด้วย นี่กล้วย สับปะรด แล้วก็สละ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าลูกระกำ แต่นี่คือสละเนาะ แล้วเรามีอะไรจะบอกด้วย เราไปดูจากกราฟที่มีคนติดตาม มีคนเข้ามาดูช่องเราอ่ะ จะบอกว่ามีเพื่อนจากอียิปต์เยอะมาก นอกจากประเทศไทยแล้วแบบ เพื่อนเราจากอียิปต์ดูแบบเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นมานี่เกือบ 60% อ่ะ จากอียิปต์ แล้ววันนี้ก็ขอเอาสาระนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าช่องเราไม่มีสาระเอาซะเลย ก็ต้อง ขอบคุณ terima kasih สำหรับ ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็มา กดดูวิดีโอช่องเรา ขอบคุณ ส่วนสาระวันนี้ก็นิดๆหน่อยๆนะ จะมาฝากทุกคนกัน แต่ว่าเพื่อนที่อยู่เมืองนอกที่เรียนอยู่ต่างประเทศ เช่นอียิปต์ จอร์แดน กาตาร์ บาห์เรน พวกนี้เราว่า น่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะ มาฝากเป็นภาษาอาหรับแล้วก็ภาษาจีน เราจะ บอกเป็นภาษาอาหรับแล้วก็ภาษาจีนแล้วก็ ภาษาอังกฤษแล้วกัน 3 ภาษา ภาษาอาหรับก็คือเมาซุน ส่วนภาษา อังกฤษก็คือ banana อันนี้ง่ายๆ ภาษาจีนก็คือเชียงเฉียว กล้วยเนาะ เชียงเฉียว ส่วนอันนี้ก็คือสับปะรด ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันรู้กันอยู่แล้ว pineapple และภาษาอาหรับก็ ananas คล้ายๆกับชื่อภาษาบ้านเราเนาะ วลานะ วลานะ แบบเนี้ย ananas และภาษาจีนก็คือ เขาจะมีอยู่สองชื่อเนาะ ชื่อหนึ่งคือเฟิงหลี่ อีกชื่อหนึ่งก็คือ ปอหลัว ปอหลัว อ๋อ สองชื่อเนาะ สับปะรด และก็ อันนี้ลูกสละ เราไม่แน่ใจว่าภาษาอาหรับเขาเรียกอะไร ภาษาจีนก็เรียกอะไร ส่วนภาษาอังกฤษก็เรียกซาละเหมือนกันนะ เรียกซาละ แต่มันจะมีอีกชื่อหนึ่งของ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะ ถ้าจำไม่ผิด เขาก็จะเรียกว่า snake fruit เนาะ เพราะว่ามัน เกล็ดมันคล้ายๆกับหนังงูไง เขาก็เลยว่าเรียกว่า snake fruit โอเค ทั้งหมดนี้เนี่ย พ่อเราเป็นคนปลูกเอง คือส่วนมากทางบ้านจะกินแบบของที่ปลูกเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นผลไม้พวกผักสวนครัวแบบเนี้ย คือเราจะปลูกเอง แฮปปี้กินที่บ้านปลูกเอง เนาะยังมีอีกเนาะที่เรายังไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้ยังมีสับปะรดยังมีอะไรนะข้าวโพดที่เอาไว้ให้นกกินนก sun conure รู้จักกันไหม sun conure นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิว <laughs> นก sun conure ให้ดู โอเควันนี้ไม่ได้มาขายของเลยนะมาโชว์ให้ดูเฉยๆเนาะไม่ได้ขายของ แกะอย่างเงี้ยวะ หวาน โลละ300ไม่ได้ขายของนะไม่ได้ขายของจริงๆโล300ส่งฟรี โอเค ก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ กดเข้ามาดูช่องของ Marisa KL Terima kasih banyak-banyak. Syukran lakum jami'an. Okay, bye.